สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับผม ArtTeech Channel แล้วนะครับ ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงแล้วนะครับ วันที่เราจะได้ React NCT แบบเต็มตัวสักที หลังจากที่คลิปที่แล้วนะครับ ที่เราได้ React ศิลปินเกาหลีไปหลายคนมากนะครับ แล้วเราก็ได้ดู WINWIN กับ TEN นะครับ แล้วก็โดน WINWIN กับ TEN ตกมาเต็มๆเลยอ่ะ คือชอบเพลงนั้นมากอ่ะทุกคนเพลง Dream in Dream อ่ะที่เป็นแบบระบำน้ำอะไรนั่นน่ะชอบลายเต้นของ TEN มาก I just wanna be TEN from your love let me fall โอ้ดูประมาณล้านรอบได้มั้ง แล้วก็อีกเพลงหนึ่งที่ WINWIN เต้นกับ TEN อ่ะโอ้โหมันเป็นลายประสานที่เข้ากันมาก เคมีเข้ากันมาก เข้าใจแล้วว่าทำไมคนหนึ่ง ship กันอ่ะ ดีมากทั้งคู่เลยอารมณ์แสดงออกมาแบบ กูชอบคือโดนตกแบบโดนตกหนักมาก2คนเนี้ยแล้ววันนี้ WayV ก็ออกอัลบั้มใหม่จะพลาดได้ยังไงทุกคนเราจะพลาดไม่ได้ยังไง LUCAS ก็คนไทย TEN ก็คนไทยต้องสนับสนุนครับเราไม่ดูไม่ได้โอ้โหทุกคนนี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่ผมได้ดูตอนเขาเปิดตัวปกติไม่เคยดูทันเลยมาแล้ว ออกมาในลายเสือมาในลายเสือ ใช่ไหมเสือแหละ โอ้ TEN เอ้ยทำไมเอวบางจัง อย่า จำชื่อไม่ได้อีกแล้ว WINWIN โอ้โหแต่ละคนเบ้าหน้าดีมาก มีความจีนๆเนาะ โอ้ LUCAS ทรงผัวมากโอ้ my god อ๋อ เนี่ยชอบท่อนแบบนี้ของ NCT อ่ะ มันไม่แรปไม่หนักเกินไปชอบมาก โอ้ TEN มาแล้ว อุ้ย MV ดีมากเลย เหมือนอยู่ในผับอะไรสักอย่างนี่แหละ โอ้โห LUCAS ผัวมาก Kick Back อ๋อ Kick Back ไง เย้โย่ ไม่ คอนเซ็ปต์มันอยู่เป็นเทปอะไรสักอย่างมันมีหมุนๆด้วย โอ้โห costume ทำงานหนักมาก แต่ชุดดีอ่ะด้วยความหุ่นดีของเขาด้วยแหละ เสือจริงๆมาในคอนเซ็ปต์เสือจริงๆ โอ้ TEN เอวบางมากเมื่อกี้โอ้ โอ้ย WINWIN หน้าก็หวานมากเลยอันนี้อ่ะ TEN อ๋อ my god โอ้ TEN อ๋อ TEN ออร่าแต่ละคนกูยอมแล้ว NCT เนี่ยก็เป็นลูกรักพระเจ้าอีกวงหนึ่งเหมือนกันเลย ดูหน้าแต่ละคน K K K back yeah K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  back yeah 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 โอ้ยเต้นเอ้ยทำไมยิ้มหวานขนาดนี้ เหมือนอยู่ในผับอะไรสักอย่างจริงๆดูดิ นะใช่ไหมใช่WinWinกับ TEN กอดกันไหมเมื่อกี้กูก็ขี้ ship เหลือเกิน อู้ลายเต้น TEN ชอบตั้งแต่ Dream in Dream ละ คุณปะ ขอโทษนะครับที่จำไม่ได้ โอ้โห MV ทำดีมาก ชอบความเปลี่ยนชุดเยอะมากอะชุดเยอะมากอะ MV เนี้ย แต่ละคนเอวบางมากเลยขนาด LUCAS อะ LUCAS ขนาดมีกล้ามก็ยังแบบก็ถึงยังเอวบาง มาแล้วแรป ใช่ไหมใช่แหละ วงนี้ใครสูงสุดวะน่าจะ LUCAS ไหม เท่มากทุกคน คือดูอันนี้ก็ยังชอบลายเต้นของ TEN อะ TEN เต้นได้แบบ perfect มากคือคนอื่นมันก็เต้นดีนะทุกคนแต่ว่าเรา main TEN ด้วยแหละมั้งเราก็เลยดู TEN แล้วก็แบบมันชัดอะมันใช่อะลายเต้นสวยมากอะแล้ว LUCAS คือโซผัวมากครับคลิปนี้WinWinก็ยังคงความน่ารักเอาไว้เหมือนเดิมนะครับทำไมมันน่ารักอะไรขนาดนั้นวะขนาดว่ามาในเพลง Bad Bad แต่WinWinก็ยังน่ารักอะซึ่งเบ้าหน้าเขามันน่ารักอะเนาะแต่มันลงตัวมากนะทุกคนคือวงนี้มันจะมีความจีนด้วยใช่ไหมนี่ต้องขอพูดด้วยก่อนนะครับผมไม่ได้มีความรู้มากเรื่อง WayV นะครับเป็น unit หนึ่งของ NCT ใช่ไหมซึ่งเราก็จำศิลปินที่เหลือไม่ได้นะครับอันนี้ต้องขอโทษทุกคนจริงๆคือผมก็เพิ่งโดนตกด้วยไงเพลงนี้มันไม่ได้มาแนวแรปจ๋าขนาดนั้นนะมันมีความแบบป๊อปป๊อปนิดนึงอะซึ่งมันดีมากนะทุกคนส่วนตัวนะอันนี้ส่วนตัวไม่ค่อยชอบเพลงที่มันแบบแรปอะไรขนาดนั้นนะอันนี้ถือว่าทำออกมาได้พอดีลงตัวแล้วครับแต่ละคนคือโซผัวมากคือเอาจริงๆนะ NCT อะตามเพราะหน้าตาและลายเต้นจริงๆ signature ของ NCT เลยคือหน้าสวยหน้าหล่อแต่ลายเต้นแต่ละคนคือชัดมาก performance ดีมากนะครับวงนี้โดยรวมก็คือชอบนะครับเพลงนี้ชอบมากยิ่งลายการเต้นของWinWinกับ TEN ก็คือแบบต้องขอโทษด้วยนะครับถ้าอวยเกินไปคือเราชอบสองคนนี้จริงๆเอวบางร่างน้อยมากสำหรับคลิปนี้ก็สมการรอคอยนะครับที่เรารอคอยกันมาตั้งแต่เช้านะครับจริงๆผมรอคอยตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะถ้าคลิปนี้ไปถึงเขานะครับก็อยากจะบอกศิลปินไทยนะครับ TEN LUCAS นะครับอยากจะบอกว่าจะสนับสนุนต่อไปนะครับเป็นกำลังใจให้เสมอนะครับคอยเชียร์ผลงานต่อไปที่กำลังจะออกมาด้วยนะครับเพราะว่าเห็นว่าในอัลบั้มนี้ก็จะมีหลายเพลงใช่ไหมไม่ใช่แค่เพลงนี้เพลงเดียวและคลิปต่อไปผมสัญญาว่าผมจะพยายามจำศิลปินให้ได้เยอะกว่านี้นะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเราแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนและทีมงานได้มีโอกาสทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไป รวมถึงคลิปอื่นๆด้วยนะครับก็ต้องฝากทุกคนเอาไว้ด้วยนะครับสามารถมาพูดคุยมาติดตามกันได้ใน IG เวลาที่มีอะไรอัปเดตเนี้ยผมก็อาจจะลงใน Story IG นะครับก็มาติดตามกันนะครับฝากช่องนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับก็จะมีคนหลายๆคนมา react ด้วยกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย